หลังจากปรับครม.นะครับ แล้วก็พรรคภูมิใจไทยย้ายไปอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็ยับยั้งดิวนรกนะครับ สื่อออกอย่างนี้เลยนะ ดิวนรกของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ที่รัฐบาลมองแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นดิวที่มันถูกต้องนะฮะ ดิวเนี้ยจริงๆมันมีมูลค่า สี่หมื่น ล้านน่ะ ตั้งแต่สมัยที่พรรคภูมิใจไทยอยู่กับรัฐบาลเนี่ย แต่พรรคประชาชนนะฮะ โดยเฉพาะคุณไอซ์เนี่ยนะ ไม่พูดสักคำ ไม่มีแตะทั้งที่มันเห็นโจ่งแจ้งว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลอย่างมาก อันนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยมันมันเป็นพรรคที่เลือกปฏิบัติเลือกว่าจะพูดอะไรและไม่พูดอะไร ส่วนไหนมีประโยชน์กับตนเองนะครับ หรือพวกพ้องตัวเองอย่างเช่น พรรคภูมิใจไทยที่อนาคตเนี่ยปลาแรมปลาเหลือว่าจะไป จับมือกับเขาในอนาคตเนี่ยนะก็ไม่แตะต้อง นะฮะ มัน มันไม่ใช่การเมืองใหม่อะไรนะครับ มันก็เป็นแค่การเมืองเก่าเก่าโบราณโบราณ แต่เพียงแต่ว่าโปะหน้าโปะตาด้วยความเป็นการเมืองใหม่นะฮะ สุดท้ายแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง จะพูดหรือไม่พูดเรื่องใด ก็อยู่ที่ว่ามันมีดิวอะไรนะครับ มาให้ตัวเองเนี่ยจับมือนะฮะ อย่างภูมิใจไทยเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณช่อออกมาพูดนะครับ จับมือกับภูมิใจไทยยังดีสักกว่าจับกับเพื่อไทยนะก็เป็นการเอาอกเอาใจเนาะ แล้วก็เป็นการ แสดงให้เห็นถึงความนอบน้อมที่จะไปจับมือหรือก้มกราบ <laughs> ผมขอใช้คำว่าก้มกราบพรรค ภูมิใจไทยนะฮะ ซึ่งก็คงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ไม่มีอะไรเลยที่กล้าไปแตะต้องพรรคภูมิใจไทยนะฮะ แหมรักมาก ประคบประงมมากนะฮะ แม้แต่เรื่อง หัวสวนะ ซึ่งเป็นการทุจริตที่เราน่าจะต้องเห็นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถูกพรรคประชาชนเนี่ย ไล่ต้อนนะ แต่ว่าไม่มีเลยนะครับ เงียบกริบ เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรนะ สภาพการเมืองแบบนี้เหรอคือการเมืองใหม่ สุดท้ายก็ใครพวกกู กูก็ไม่พูด ใครไม่ใช่พวกกู กูก็พูด แค่นั้นเองนะฮะ